สวัสดีครับผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับ Denza D ไนน์ คันนี้นะครับเข้ามาติดตั้งกล้อง ddpai Z หกสิบ Pro นะครับเป็นกล้องหน้าแบบ สี่ เค กล้องหลัง Full เอช ดี นะครับแต่รุ่นนี้นะครับแตกต่างจาก ddpai Z หกสิบ ธรรมดาตรงที่ว่ารุ่นนี้มันไม่ได้มีแค่ขอบสีทองมาอย่างเดียว มันมีความคมชัดจากเซ็นเซอร์ Sony ทั้งสองตัวมาด้วยดังนั้นหาโอกาสยากมากที่จะเจอกล้องที่ใช้เซ็นเซอร์ Sony ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง Denza D ไนน์ นะครับคันนี้ลูกค้าเลือกการติดตั้งแบบปกติคือติดตั้งแบบมาตรฐานเลยใช้ช่อง สิบสอง โวลต์หรือที่เราเรียกติดปากว่าช่องจุดบุหรี่นะครับใช้ตรงนั้นเป็นการจ่ายไฟให้กับตัวกล้องทั้งหมดเพื่อไม่ให้เป็นการเสียประกันหรือเสีย warranty ของตัวรถนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่า ศูนย์บริการเนี่ยเขาจะเข้าใจอะไรแค่ไหนนะครับแต่ว่าเราทำงานโดยที่ไม่ส่งผลกระทบต่ออนาคตของลูกค้านะครับลูกค้าใช้กล้องติดรถยนต์แล้วต่อระบบไฟไปเนี่ยกลุ่มของรถไฟฟ้าเนี่ยมันยังใหม่ในท้องตลาดเวลาที่เข้าไป service หรือเข้าไปอะไรเนี่ยเขาก็จะอีอะแล้วเขาก็จะโทษว่าเป็นปัญหาของการติดตั้งกล้องหรือติดตั้งอุปกรณ์อื่นๆที่ไม่ได้ทำจากศูนย์บริการได้ดังนั้นถ้าเราเชื่อมต่อแบบปกติหรือเชื่อมต่อในจุดต่อมาตรฐานที่ทางรถเขาเตรียมไว้ให้เนี่ยมันก็จะเป็นผลดีนะครับแต่ถามว่าจะต่อแบบฟิวส์หรือจะต่อแบบฟิวส์ tap จะต่อแบบสายบันทึกตอนจอดได้ไหมสามารถทำได้นะครับแค่เบื้องต้นลูกค้าต้องประสานกับศูนย์ก่อนว่าจะติดตั้งด้วยวิธีการแบบนั้นนะครับเพื่อให้มีการรับรู้ทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ว่าเอาปัญหาทุกอย่างเนี่ยมาให้ลูกค้าแบกรับความเสี่ยงอย่างเดียวนะครับ ทีนี้มาดูกล้องคันนี้บ้างตัวนี้ใช้ ddpai Z หกสิบ Pro นะครับเมื่อมีคำว่า Pro มาเซ็นเซอร์กล้องหน้าก็จะใช้ของ Sony เป็นเบอร์ใหม่ล่าสุดนะครับเป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกเจ็ดแปด ส่วนกล้องหลังเขาไม่น้อยหน้าเขายัดเซ็นเซอร์ Sony มาที่กล้องหลังด้วยกล้องหลังจะเป็นเบอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหกสอง นะครับซึ่งเซ็นเซอร์กล้องทั้งสองรุ่นเนี่ยมีระบบ เอช ดี อาร์ เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งมันจะปรับโทนสีแสงให้เมื่อเวลาที่เราขับรถเข้าไปในพื้นที่มืดหรือตอนกลางคืนนะครับมันก็จะปรับสมดุลแสงให้ใหม่ดังนั้นเราใช้งานได้แบบเต็มที่กับตัวนี้นะครับวิ่งกลางคืนภาพก็ยังชัดเจนอยู่นะครับดังนั้นเวลาเราเลือกกล้องเราตั้งธงไว้ก่อนเลยว่ากล้องที่เราเลือกนั้นใช้เซ็นเซอร์อะไร มาดูในส่วนของการติดตั้งกันบ้างนะครับ ในการติดตั้งนั้นจะทำการเช็คมุมมองของกล้องนะครับ ตามตำแหน่งที่ลูกค้าเลือกเอาไว้ เพื่อเช็คจุดต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เช่น ระยะของใบปัดน้ำฝน ตำแหน่งซ้ายขวาของหน้ากล้องที่จะบันทึกได้ รวมถึงภาพจากจอกล้องและภาพจากมือถือที่เรารีโมทเข้าไปดูว่าได้ภาพแบบไหนนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการเก็บสายนะครับ เก็บสายของกล้องเข้าตามจุดต่างๆของตัวรถ โดยที่ใช้การรื้อรถน้อยที่สุดนะครับ เมื่อเรารื้อรถน้อยที่สุด รอยช้ำต่างๆ หรือ ตัวกรอบบอดี้หรือคอนโซลต่างๆที่เราแกะออกมาเนี่ย มันก็จะน้อยลง ปัญหามันก็จะเกิดเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กในน้อยลงนะครับ ดังนั้นเราเลือกการติดตั้งแบบที่แกะชิ้นส่วนของรถน้อยที่สุดนะครับ สำหรับลูกค้าที่ถามว่า เจ้า DENZA D9 เนี่ย ทางร้านใช้เวลาติดตั้งกี่ชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาติดตั้งกล้องแบบมาตรฐาน กล้องหน้ากล้องหลังเสียบช่องจุดบุหรี่ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ จริงๆใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ในการเก็บงานทั้งหมดนะครับ รวมถึงตอนท้ายของการติดตั้งก็จะมีการสอนการใช้งานเบื้องต้นให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ส่วนคนที่ถามว่าการตั้งค่าต่างๆนั้นทางร้านตั้งให้อย่างไรนะครับ ผมตั้งค่าให้แบบเป็นเบสิกที่สุดเอาไว้นะครับ จะมีการตั้งค่าพื้นฐานของกล้องต่างๆ เป็นฟังก์ชันกลางๆเอาไว้ ถ้านอกเหนือจากนั้นลูกค้าก็จะไปปรับตั้งค่าเพิ่มกันเอง นะครับ สำหรับคันนี้ DENZA D9 เลือกกล้อง ddpai Z หกสิบ Pro นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปของแบรนด์แล้วตอนนี้ กล้องหน้าความคมชัด สี่ เค กล้องหลังความคมชัด Full เอช ดี นะครับ ในระหว่างการติดตั้งนะครับ ลูกค้าก็สามารถดูขั้นตอนการติดตั้งต่างๆได้นะครับ ไม่เป็นการรบกวนสมาธิเจ้าหน้าที่ในการติดตั้งนะครับ จะสอบถามเพิ่มเติมหรือจะแนะนำการทำงานส่วนต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนทางร้านมีพื้นที่หรือเป็นห้องรับรองให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ มีเครื่องปรับอากาศ มีน้ำบริการอยู่ด้านในนะครับ สำหรับลูกค้าที่ จะดูด้านในก็ดูได้เช่นเดียวกัน ยืนผ่านกระจกด้านในออกมาเลยเย็นๆนะครับ ก็ดูได้ ส่วนคนที่บอกว่าอยากจะมาเกาะติดขอบสนามก็เชิญตามสบายนะครับ ทางเราไม่มีการบังคับลูกค้ากันอยู่แล้วเต็มที่เลยนะครับ ในงานติดตั้งก็จะทำไปตามสเต็ป ไม่มีการรีบนะครับ เน้นการทำงานให้ปัญหาน้อยที่สุด ลูกค้านำไปใช้แล้วไม่เกิดปัญหา อันนั้นเป็นงานของเรานะครับ ดังนั้นลูกค้าเลือกที่จะมา ร้านร้านของเราเนี่ย ลูกค้าจิ้มมาแล้วว่า ต้องการติดตั้งที่นี่ ไม่ใช่ว่าเอ่ออยากติดตั้งกล้องแล้วเห็นร้านนี้ก็เลยเข้ามาติดตั้ง อันนั้นนะส่วนน้อย ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาที่นี่คือจิ้มมาแล้วว่าต้องการงานติดตั้งของที่นี่ก็จะวิ่งมาที่นี่เลยนะครับดังนั้นร้านเราตั้งอยู่ตรงถนนจตุโชตินะครับ ช่วงซอย สิบเก้า สามารถมาจากทางด่วนได้ลงทางด่วนจตุโชติแล้วยูเทิร์นเข้าทางร้านได้เลยนะครับ พื้นที่ในการจอดรถรอสำหรับการติดตั้ง มีพื้นที่ รองรับอยู่นะครับ ดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่ามาแล้วจะต้องไปจอดอยู่ริมถนนนู่นนี่นั่น ส่วนใครที่มาแล้วบอกว่าอยากจะ เดินไปร้านสะดวกซื้อหรือไปกินข้าวรอหรือไปทำผมไปนวดรอ มีบริการทั้งหมดนะครับ แม้กระทั่งคาเฟ่เป็นร้านกาแฟห้องแอร์ก็มีให้นะครับ ลูกค้าสามารถเดินได้ในละแวกใกล้เคียงนะครับ วันที่ติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ เอ่อ เป็นวันที่ฝนตกด้วย ลูกค้าก็อยู่ข้างในก็ยังมีลูกค้าที่นัดไว้มาต่อคิวกันเรื่อยๆนะครับ ดังนั้น ใครสนใจงานติดตั้งกล้องแบบนี้ก็ทักทางไลน์เข้ามาได้เลย รายละเอียดของข้อมูลการติดต่อนะครับ ผมจะวางไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ ลูกค้าก็สามารถแอดไลน์แล้วก็ถามทางร้านได้ว่า คิวติดตั้งเป็นยังไง ต้องการกล้องรุ่นนี้กล้องรุ่นนั้นราคาเท่าไหร่ แจ้งมาได้เลยนะครับ จะมีแอดมินคอยตอบปัญหาให้ลูกค้าอยู่ ในส่วนของกล้องหลังนะครับ กล้องหลังจะติดตรงกระจกด้านบนนะครับ กล้องหลังเป็นกล้องแบบติดตั้งภายในตัวรถนะครับ เพราะว่าเป็นกล้องแบบที่ไม่ได้กันน้ำ แล้วก็มุมมองที่ติดตั้งจากในรถจะดีกว่ามุมมองที่ติดท้ายรถเสมอ นะครับ การติดตั้งก็จะมีการถอดกาบฝาหลังออกนะครับ เพื่อการเก็บสายให้มันเรียบร้อย แล้วตอนเก็บปิดฝาหลังกลับเข้าไปเนี่ย ก็จะมีท่ออ่อน รองเอาไว้อยู่เพื่อไม่ให้ฝาหลังเนี่ยหนีบกับสายกล้อง และในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะบอกความลับไว้อีกอย่างหนึ่ง ถ้าลูกค้าสั่งซื้อกล้องและติดตั้งกับทางร้านที่เป็นศูนย์ตัวแทนอย่างร้านของเราเนี่ย กล้องของลูกค้าจะได้ขยับการรับประกันเป็น สอง ปีทันทีนะครับ กล้องที่ทางร้านจำหน่ายนะครับ ประกันผ่านศูนย์ไทยทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ประกันอยู่หน้าร้านไปหิ้วมาจาก Shopee แล้วก็มาขายไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ส่วนท่านที่ดูวิดีโอถึงตอนนี้แล้วบอกว่าอยากติดตั้งกล้องแบบนี้บ้างจัง ทำอย่างไรดีนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปก็จะมี ช่องทางการติดต่อจากทางร้านนะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้ หรือจะทัก inbox หรือจะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามเบื้องต้นสอบถามคิวกันได้ แล้วเจอกันนะครับ